สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC สุขุสุคนครับ มาพบกันตอนแรกมาไขความกระจ่างปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาของพระ
เขมรลึกลับ
เขมรลึกลับโอ้ยก็จะเป็นน่านเบาเนาะ
ปัญหาโลปัญหาอดนอน
ปัญหาอดหลับอดนอนตัวนี้ แต่ว่าเมื่อนี้เฮาสิมาไขข้อกระจ่างในส่วนของปัญหาที่เพิ่นเอื้อนเจ้าไปตีสี่
ครับ
เมื่อเช้านี่เนาะตีสี่หรือห้าตีห้า
เพิ่นบ่ได้เอิ้นไปดิ
ฮะ เจ้าต้องไปเองบ่
แม่นต้องเข้าไปเอง
เอาเจ้าคือลวงแท้ซั่น
มันนอนบ่หลับมันได้เฮ็ดจั่งใด
บ่ โอ้ ก็เลยเข้าไปมันคาใจวันบ่
มันคาใจนอนบ่ได้แม่น
อยากไปถามให้รู้เรื่อง
คาใจอะเนาะเพิ่น ข้อความที่ส่งมาเป็นแบบ เอ้ยเฮาเฮ็ดอิหยังผิดพลาดไปหรือเปล่าประมาณนั้น
เอาเพิ่นส่งข้อความมาว่าจังได
เดี๋ยว มันเอาไปแล้ว อยู่กับมัน มันลืม มันไม่ได้เปิดเผย
โอ้ ข้อความนี่มีอยู่ว่ามันเอาไปแล้วมันลืมมันไม่ได้เปิดเผย
ครับ มันเอาไปแล้ว
มันลืม
อยู่กับมัน
โอ้อยู่กับมัน
ครับ มันลืม
มันลืม
แล้วก็มันไม่ได้เปิดเผย
มีแต่มันตัวนี่ให้ว่าบ่มีเผือกเลยในข้อความหั่น
แมน
โอ
<laughs>
้
คือผมฟังคำเว้านี่ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นคำเว้าของไผ ผู้ใดเว้า
ภูมิเว้า
บ่แมน
ฮะ
บ่แมน
พระเว้า
ผมเว้าเมื่อกี้นี่
โอ้
<laughs>
เพราะว่ากันอาจารย์เนี่ยเราสิบ่ได้ใส่แทนตัวเจ้าของบางที่เราก็สิใส่
แมน ครับ
คำภูมินั่นล่ะภูมิที่เพิ่นมาบอกนั่นล่ะ
ครับ แมน
ก็มาสื่อสารต่อกันเลยว่ามันอันนี้อาจารย์บ่ได้เว้านะครับ
ครับ อาจารย์บ่ได้เว้าครับ
แต่ว่าก็ พิมพ์คำเว้าที่เราสื่อสารกับภูมิได้นี่มาเว้าสื่อสารต่ออีกทีนึง
ถูกต้องครับ
แม่นบ่
แมน
ก็เลยเป็นที่มาของมัน
แมน
หยัง มันหยัง
จักมันแก้วหรือมันเผา
บ่แม่นหมายถึงว่ามันว่าจังไดแน่นะมัน
มันเอาไปแล้ว อยู่กับมัน มันลืม มันไม่ได้เปิดเผย
โอ
ครับ
้
พอได้ยินคำนี้ปุ๊บโอ้ผมสะดุ้งโยงเลยเด้
สะดุ้งโยงเกิดอะไรขึ้นเลย
สะดุ้งโยงเลย แมน ตี 4:03 น.ขอความมา ขอความแรกเด้
ขอความแรกตี 4:03 น.
ครับผมตื่นขึ้นมา ตอนตี 4:30
บ่
ครับ
คือแน่นอนแต่เจ้ากินเน็ตบุ๊กนี่เอิ้นพี่ได้ที่เจ้า
ไปเข้า
กินเน็ตบุ๊กนี่เอิ้นพี่เลย
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำ
โหด
ครับบ้านนี้ก็ พอดีกลับมา
ครับ
กลับมาเห็น เพิ่นติ้งหน่องมาอีก
เพิ่นติ้งน้องมาอีกรอบสอง
ครับ
เพิ่นวางไหน
เพิ่นบ่ได้ว่าจังไดเพิ่นส่งสติกเกอร์มาซื่อๆ
โอ้ย ข้อยกระทาอยู่ว่าเพิ่นเผยตัวเลขว่าแห้งแล้วบ่แม่นเพิ่น
<laughs> บ่ บาดนี้ผมก็เลยตีปริศนาอยู่ประมาณ ประมาณ เกือบ10 นาทีพุ่นล่ะ
โอ
คิดจังไดก็คิดบ่ออกผมก็เลยว่าอาจารย์มันหมายความว่าจังไดครับ
้ อืมก็คือตอนนั้นก็ยังแชตไปแชตมา
แม่นแชทไปแชทมา
ยังบ่ได้เข้าไปหาเพิ่น
ยังบ่ได้เข้าไปหา
อืม
บ่ฮู้คิดเอา
อืมเพิ่นวางซั่น
ครับ คิดเอา ผมก็นั่งคิดอยู่หั่นล่ะ
บ่ส่วงบาดนี้
บ่สวงบ่สวงบาดนี้
อืม
บ่หายง่วงแล้วตอนนี้
โอ้แต่
หายง่วงแล้ว
หมายถึงว่าคำเว้าของอาจารย์นี่บ่ส่วง
แม่น
ก็เลย
มันข้องใจคาใจ
เฮ็ดให้เกิดปฏิกิริยาทางฟิวชั่น ต้องได้เข้าไปวัด
ต้องได้เข้าไป บาดนี้ก็ได้ว่าอาจารย์ครับทำวัดแล้วไป ผมจะเข้าไปหาได้บ่
อืม
ครับ
อาจารย์ตอบอย่าฟ้าวเข้ามา
อาจารย์ตอบว่า เสร็จแล้ว
โอ
สักพักห้นึ่งเสร็จแล้ว บาดนี้ อยากเข้ามาก็เข้ามาโอ้ยบ่ขัดข้องอยากเข้าไปยามใดก็เข้าไปหมด
บ่
<laughs> โอ้ยตีสี่เอาก็ซั่นครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมสิเข้าไปเด้อซั่นดอก
อืม
อันนั้นล่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปก็เลยไปเลย
อืม
บ่เอ้ยตอนนั้นยังบ่ทันไปมานั่งทำคลิปแจ้งข่าว FC ก่อนว่าสิเข้าไปตามตัวเลขเด้อ
อืม
ครับที่ลงคลิปไปคลิปแรกมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับผม
หลังจากลงคลิปเสร็จผมก็ไป
อืม
หลังจากนั้นไปฮอดวัดตอน ตี 5:30 ตี 5:30ไปฮอดวัด
เพิ่นทำวัดแล้วแล้ว
เพิ่นทำวัดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็นั่งอยู่กุฏิเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ก็ขึ้นไปก็ไปนมัสการเสร็จปุ๊บ พระอาจารย์ตกลง ผมลืมหยัง
เจ้าถามตรงประเด็น
ตรงประเด็นเลยบ่มีอีหยังเลยขึ้นถามมันคาใจแฮงดิถ้าเว้าจังซั่น
อืมตรงประเด็น ข้าใจแห้ง
เพราะว่าคำเว้าที่เพิ่นเว้ามาค่อนข้างจะแฮงดิ
อืม
แม่นบ่
อืม
คือจังผมนี่ ถูก
มั่นนี่คำว่ามั่นนี่ติ บ่
บ่ก็
ของใจคำว่ามั่นนี่บ่คือจังได
บ่แม่นบ่ได้ข้องใจคำว่ามัน คือจังว่าผมนี่ลืมอีหยังสักอย่างหนึ่ง
โอ
บ่ได้สื่อสาร
้ ครับผม
แบบจะแจ้งขาดตกบกพร่อง
อื
นี่ล่ะคือที่คาใจว่าเจ้าของนี่ขาดตกบกพร่องอีหยังไป
ม อืม
เพราะว่าก็นั่งคิดอยู่ว่าตัวเลขก็คือแจ้งไปหมดทุกอย่างปัญหาก็แจ้งไปหมดทุกอย่าง
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่า คิดเอา
เพิ่นก็ยังดื้ออยู่เพิ่นก็ยังบ่ทันบอกอีก
บ่บอก
คิดเอาบัดนี้
คิดเอา ผมคิดมากก่อนที่จะมานี่ผมคิดมาแล้วผมคิดบ่ออกว่าซั่น
อืม
บ่ฮู้คิดบ่ออกก็สิบ่บอกว่าซั่น
อืม
ที่แรกนี่
บ่
<laughs> โอ้ผมละหนักใจเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ เอ๊ะเป็นจังไดนี่คืออัน เราอยากให้ผมปวดหัวบ่ ซั่นนี่
อืมอืม
เราอยากคิด ก่อนหน้านี้ปัญหาแต่ละปัญหาที่ให้มาแม่นบ่
อืม
บ่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟ16ตัวเนี่ยมีตัวเลขเนี่ย
เออปลาคาร์ฟ16ตัวนี่มันก็16ตรงๆในงวดก่อนน่ะออก16น่ะ
ก็16ตรงๆกันว่าล่ะ หลังจากนั้นมา ไข่ทุบหัว
ไข่ทุบหัวกระสุนหาตรงๆ
แม่นถ้าบ่ได้ฮอด500,000อย่าเข้ามา
คำว่าได้ฮอด500,000ก็เข้ามาเป็น50ตรงๆ
ก็ถูกแม่นบ่ล่ะมีแต่ปัญหาอนุบาลแล้วก็ล่าสุดที่ปัญหาไอ้ 2 ทุ่ม 3 นาทีแม่นบ่อ้าวเดี๋ยววันที่5มาเอากุ้ง
วันที่5มาเอากุ้งก็95ตรงๆ
เออ แม่นกับ95ตรงๆและสุดท้าย 2 ทุ่ม 3 นาที ให้เข้ามา
2 ทุ่ม 3 นาทีนี่เป็นอันนี้กา ตรงคือกัน
แกน203
เออเพิ่นเอาง่ายๆว่าเพิ่นตีปัญหาเป็นตัวเลขมาอยู่แล้ว
แม่นก็คือเป็นปัญหาอนุบาล แต่ปัญหานี่มันบ่แม่นปัญหาอนุบาล
มันเป็น ปริญญาปัญหานี่
เป็นหาปริญญาเลย
ครับ
ผมก็เลยว่า ใบ้ให้ผมจักหน่อยนะผมคิดมากปวดหัวแล้วตอนนี้ง่วงนอนก็นอนบ่เต็มที่ง่วงก็ง่วงกินกาแฟก่อนว่าซั่น <laughs> ก็เลยได้ละเอากินกาแฟแก้วนึงนั่งคิดอยู่ จนจะ6 โมงเช้า
ใส่เวลานึกอยู่หั่น
แม่น
ในที่สุดก็อ๋อ
ในที่สุดก็อ๋ออาจารย์ครับ คิดบ่ออกครับ
น่าว่าแล้วว่า
คิดบ่ออกก็บ่บอก เดี๋ยว6 โมง อาตมาจะบินไปบิณฑบาตแล้ว
เราว่า
แม่น พอ6 โมงปั๊บเราก็ไปเลย นั่งคิดไปครับเดี๋ยว
เอ้าแล้วตอนเราออกก่อนออกไปบิณฑบาตเราก็ยังมันบอกอีก
บ่เราบอกนั่งคิดต่อไป
อ้าวบาดนี้ เจ้าก็นั่งคิดอยู่หั่นละ
แม่น
บ่ลุกไปไสเลยจนขาจัง
นั่งคิดอยู่หั่นล่ะก็คือทบทวนคิดไปคิดมาอ๋อก่อนสิไปเราบอกใบ้ว่า มีแค่ผม กับ FC สุรินทร์ที่ได้ไป สองคนมื้อนั้นเข้าไปกับมีบุญพารวยแม่นบ่รวยไม่เลิก
ครับ ครับ
ที่เข้าไปนำกันแล้วก็ FC จากสุรินทร์ครับ
ครับ
แล้วก็ผมเนาะ มีผมกับ FC สุรินทร์ได้ไปแค่สองคน พระทอดแล้วบาดนี้
พระแล้ว เพราะว่า FC สุรินทร์ได้พระที่เพิ่นเอาออกมาจากอุโบสถได้ไปสองรูป
แม่น
แม่นบ่ได้ไปสององค์
ได้ไปสององค์
เจ้าได้มาองค์หนึ่ง
ได้มาองค์หนึ่ง
เป็นนาคปกนะ
นาคปก นี่ของผมที่ได้มา
น่ะ
เอามาโชว์บ่
เอามาโชว์เนี่ย
เอามาโชว์เนี่ย
หยิบให้แน่หยิบให้แน่หั่น
โอ้ย
นะ
โอ้ คืออยากได้ใช่ไหม
นี่ ปางนาคปกนะครับ
นี่ครับ
เจ้าได้องค์นี้
ครับ ผมได้องค์นี้ครับ
ปางนาคปกพระประจำวันเสาร์
อันนี้คือที่ผมได้มา บาดนี้องค์น้อยๆเนี่ย เพราะว่ามีสามองค์เนาะ อันหนึ่งเป็นพระวันพฤหัสเนาะ ปางหยังอะ
สมาธิ
ปางสมาธิ
แล้วก็อีกอันหนึงนี่ ผมจำได้ว่าเป็นพระมาจากทางลาวแล้วว่า
แม่น
แล้วมือข้างหนึงถือพระขรรค์
เป็น
ข้างหนึงถือถุงเงิน
บ่เป็น บ่เชิงว่าพระ เป็นคล้ายๆเทวดา คล้ายๆบอก
พระพุทธรูปละ สิมาเทวดาเดิมมาใส่เด่น
มีชฎาใส่หัวได้มีคือจังเป็นจอมๆเด้
โอ้มีชฎาใส่หัว
เป็นจอมๆคล้ายๆกับ
คล้ายๆกับสยามเทวาธิราช
แมน
แต่ถือได้ลัก
อ่ะนี่เนาะ
แต่งองค์ทรงเครื่องคนละลักษณะกัน
ครับ
แต่ผมก็บ่รู้ว่าพระอีหยังผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเนี่ย
เป็นปางมารวิชัย
ครับ มือข้างขวาถือพระขัน
ปางสมัยสุโขทัย
มือข้างซ้ายกำถุงเงิน
สมัยนะโบ๊ะไม่ใช่ปาง
กำถุงเงิน
ครับ
นี่
เป็น ปางยืน
แมนยืน ผมเห็นแล้วผมอยากได้อยู่เด้ แต่ว่าคือเฮา FC สุรินทร์เพิ่นมาไกล บินมาจากเยอรมันพุ่นเนาะ
บ่
ครับแต่ว่าเพิ่นบินมาพักอยู่บ้าน
เปียงเจ้าคือบ่บอกเพิ่นสั่น
ฮะ
เปียงเจ้าคือบ่แจ้งเจตจำนงเพิ่น
เอาบ่ได้
ก็บอกว่าเอาจั่งซี้ซะครับ
ครับ
FC สุรินทร์ครับ ในฐานะที่เจ้ามาไกลเนี่ย
ครับ
ปางที่เจ้าเลือกไว้นี่ให้ผมซะเพื่อเป็นให้การเป็นให้เกียรติผมก็ว่าซั่นตัวเนาะ
ที่ผมมา
เนี่ยที่ผมพามาซั่นตัว
ก็ให้เพิ่นไปเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีอันนี้ก็นั่นเด้ เพิ่นเอาไปแล้วเอาไปให้คนที่นักเบิ่งของเก่าน่ะเบิ่งโอ้ยว่าซั่น
อืม
เจ้าไปได้มาแต่ไสของดีตัวนี้ว่าซั่น
อืม
พุ่นดิเพิ่น
พุ่นบ่
แม่นเพิ่นโทรมาบอกนะ
เพิ่นไปเบิ่งอยู่ไสล่ะ
ไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นพุ่นแหล้ว
อืม
จากเป็นพระเกาหลี
ของดีตัวนี้ว่าซั่น หายากคักว่าซั่น
โอ้ยเนาะ
เพิ่นได้ของดีไป
เพิ่นสิมาอีกบ่เหรอ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เด้
บ่
แม่นครับเพิ่นสิมาอีกอยู่
ผมสิขอคืนนี่นะ
ไปแต่ว่าถ้าเข้ากับบ่เลือก
เอานี่ล่ะผมบอกว่าพระแม่นบ่ครับ บ่แม่น
อย่างเนาะ
อ้าวก่อนสิไปบิณฑบาตเนี่ย
แม่นถาม
ข่อยตกใจเบิดให้เจ้ากลับมาเร็วโหดเนาะข่อยกำลังอยู่ในห่วงนั่นอยู่
ก่อนไปบิณฑบาต บ่
อืม
เป็นปัญหาแม่นบ่ครับบ่แม่น
อืม
บ่แม่นสิ่งของ บ่แม่นคำเว้า
อืม
บ่ได้เป็นปริศนาเพิ่นทิ้งไว้แค่นี้แล้วเพิ่นก็ไปบิณฑบาตกลับมา
เจ้าถึงบางอ้อเลยอ๋อ <laughs> เลยบ่ เรื่องไหน
บ่แล้ว หลังจากนั้นเพิ่นกลับมา
โอ้ยคือนั่นคิดออกแต่อ้ายนี่คือปึกยังไงเถอะ
บู มันคิดบ่ออกอีหลีเด้
ข่อยคิดออกแล้ว
คิดออกแล้วบ่
คิดออกแล้ว
ว่างไหน
เมื่อนั้นข่อยจำได้ว่า FC สุรินทร์เนี่ย เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
อืมอืม
ผมคิดออกอยู่
เนี่ย
ให้เว้าสักก่อนนี่ล่ะอย่าฟ้าวเว้าลัด
โอ้ยเนาะนั่นคิดออกให้ไว้ข่อยกับเมียนำไว้ข่อยเฮียโพดออกแล้วนี่แฮงบ่มีพัดลม
เพิ่นไปบิณฑบาตกลับมา
อืม
เห็นเพิ่นก็ ย่างมาถามก่อนดิ คิดออกแล้วยังว่าซั่น
อืม
บาดนี้ยังบ่ออกครับ อาตมาไปฉันข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวสิกลับมาอีกเทื่อนึง
อืม อืม
นั่นล่ะครับตอนนั้นล่ะจังค่อยนั่งคิดไปคิดมาอีหยังไล่เรียบเรียงเหตุการณ์มันบ่แม่นสิ่งของบ่แม่นปริศนาบ่แม่นปัญหาที่อะไรไปก็เลยมองเห็นโทรศัพท์
อืม
เห็นโทรศัพท์ว่างอยู่
อืม
ก็เลยคิดพ้อว่าโอ้มื้อนั้นเจ้าของยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป
อืม
อ๋อ ว่าซั่นดอก
อืมอืม
หมายเลขบัญชีธนาคารเพิ่น
เออข่อยกำลังสิว่าอันนั้นล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วเมื่อนั้นน่ะมันบ่มีของอหย่างนอกเหนือจากหมายเลขบัญชีธนาคาร
แม่น
กับไอ้กับพระแล้วดิเท่านั้นดิที่ของที่อาจารย์เพิ่นให้มาน่ะ
แม่น ครับ
มีเท่านั้นเพราะว่า
ครับ
FC ทางสุรินทร์เนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากคาเทียเพิ่นได้มีโชคมีชัยเพิ่นสิมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างขอหมายเลขบัญชีไว้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ แม่น
นะ
ถึงมื้อนั้นพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า มันแม่นบ่เป็นตา ให้อยู่บ่เป็นตาเอาไปอยู่บ่
อืม
ทาง FC เพิ่นสิริมเพิ่นก็ว่ามันบ่เสียหายดอกอาจารย์หนูขอไว้
เพิ่น บ่แม่นอาจารย์เพิ่นสิคิดในแง่นี้มันสิบ่เป็นพระเรี่ยไรบ่
ครับ
สิบ่เป็นพระ นั่นนี่บ่จังซี่เพิ่นย้านทั้งเพิ่นเสียหาย
ครับ ครับ
ทั้งเฮาเองก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอกคันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ FC คันโอนมาทางเฮาเนี่ย
ครับ
มันบ่สบายใจคือโอนมาหาพระเฮาเว้าชัดเจนเด้
ครับ ครับ
คันโอนมาหาเฮาเนี่ย บางที่เนี่ย ผมบอกเลยเด้อหลายๆคนเนี่ย FC ที่เพิ่นมีจิตศรัทธาทุกท่านเนี่ยคันโอนผ่านเฮาเนี่ยเพิ่นบ่มั่นใจคือจังเพิ่นได้โอนผ่านบัญชีพระได้เว้ากับพระเด้
ครับ
เว้าจั่งซั้นเลย
แม่น
เพราะว่าอีกแนวหนึ่งเฮาก็อยากให้เพิ่นโอนหาพระล่ะเพราะว่าตัดปัญหาในส่วนนี้เฮาไป
แม่น ถูกต้องครับ
เนาะ
แม่นอีกอย่างคือเฮาเวลามาถึงเฮาปุ๊บเฮาต้องได้หาบัญชี จดแม่นบ่
จดชื่ออีกต่างหาก
ต้องเดินเฮาก็ต้องไปเด้ก็ต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆการเดินทางเฮาก็ต้องไปตลอดแม่นบ่
อืม แม่น แม่นแต่ว่าอันในส่วนนี้ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเออบุญก็คือบุญแต่ว่าก็ผู้ใดที่สะดวกโอนจั่งใดก็อันนี้ก็บ่ได้ว่าดอก
เออมันก็ ครับ ครับ
แต่ว่าบัดนี้มาเว้าเรื่องเลขต่อมันเป็นหยังค่อยไปเกี่ยวกับหมายเลขบัญชีบัดนี้เอ้ย
อ่า
กับบัญชีนี่
ปู่เพิ่นมาที่ภูมิเพิ่นมาเว้าปัญหาอันนี้ให้เนาะ
อืม
บาดนี้หลังจากเพิ่นไปฉันข้าวกลับมาก็เลยเพิ่นก็กลับมาถามเป็นจั่งใด
อืม
เฮาก็ถึงบางอ้อแล้วผมคิดได้แล้วผมคิดออกแล้วตีปัญหาแตกแล้วจำได้แล้วบาดนี้
อืม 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 อืม
เออนั่นล่ะนะผมก็บอกไปว่าบัญชีธนาคารแม่นบ่ไม่ใช่สิ่งของเพราะว่าเฮาถ่ายรูปมาถูกบ่
อืม อืมอืมอืม
แม่น ตามนั้นบาดนี้เบิ่งดูว่าซั่นมันมีเลขหยังแหน่ว่าซั่น
อืม
นี่เนาะบัญชีเพิ่นก็
โอ
บัญชีธนาคารกรุงไทยแต่ว่าเลขมันมีจักตัวล่ะนี่
้ 10
เออ บัญชีธนาคารไอ้ของพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเฮาสิเอาช่วงใดนี่ปัญหาเพิ่นให้มาเฮาสิเอาช่วงท้ายช่วงกลางช่วงหยัง
เฮาถ่าย
แต่ว่าคันสิเบิ่งไปแล้วนี่95ก็อยู่ในนี่แล้วเด้
แม่นบ่
59อยู่ในนี่แล้วเด้
อยู่แม่นบ่
อยู่ติดกันพร้อมเด้
59อยู่ติดกัน
02อยู่ติดกันเด้
แม่น
แม่นบ่
ครับ
นั่นสิมีหยังอีกกัน
แล้ว ตัว59นี่บ่ต้องเว้าถึง เพิ่นเว้าลักษณะนี้59ไม่ต้องพูดถึง
ตัว59ไม่ต้องปาก
ครับเพราะว่าตัวนั้นจบไปแล้วนิ่งไปแล้ว
นิ่งไปแล้ว
ไม่ต้องเว้าถึง
โอเคแล้วฟันแล้ว
ครับ ตัวนั้นตัวนี้คือมันมี ปริศนาล่าสุดเป็นบ่ที่ว่า สองทุ่มสาม นาทีมันบ่ที่เฮาเว้ากันมามันจะเป็น200 203หรือว่า302หรือว่า023เฮาก็เถียงกันอยู่จังซี่แมันบ่ สิแม่นปู่มาย้ำเป็นไปได้บ่
โอ้กะสิพุ่มละมาบอกเราค่อยสิกล้าเว้าจังซี่เนาะ
นี่แหมเอาซอยกันเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งดู
เราบ่แม่นคนเว้าหลายจ้อยดิ คันแม่นบุญพารวยนี่เขาเจ้าก็บ่เชื่อดอก
ชัดบ่ครับชัดบ่
เพราะว่าเว้าหลาย
ชัดเจนครับ 02
อันนี้คันเป็นอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นบ่เว้าหลายเพิ่นเว้าคำเดียวก็ย่างหนีโลดจังซี่นะ
ครับ
บ่ใครเว้ามากมาย
คิดว่าเพิ่นสิมาย้ำตัวใดคิดว่า อันนี้เป็นของไอ้ธนาคารหยังวะกรุงไทยเนาะ
กรุงไทยกรุงไทย
กรุงไทยของอาจารย์
เอากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะพอให้พี่น้องเห็นแล้วเนาะว่าเพิ่นว่าแอดนี่ก็นี่ละคือว่าสิเป็น
ชัดเจน มีปากกาแดงบ่ครับ
ตัวท้ายนี่ล่ะ คือว่าสิเป็นตัวท้ายนี่ล่ะเอ้า
ปากกาแดงบ่
วงตัวท้ายลงไป
ขอปากกาแดงนะ
ปากกาแดงมาขอปากกาแดงหน่อย
ตอนนี้แบต FC กำลังสิเบิดแล้ว
หายากเลย ปากกาแดงปากกาแดง ถ้าตีจากปริศนาที่เพิ่นให้มานะครับ คิดว่าเพิ่นสิมาย้ำตัวนี้
มีความเป็นไปได้
ครับ
เนาะ
แต่ถ้า3ตัวท้ายมันจะเป็น4เห็นปะ402เห็นปะ แต่ปริศนาที่เราเอามาก่อนหน้านี้302
อืม
แสดงว่าเพิ่นเน้น02เนาะ
ค่ะ ตัวมันตรงกัน
ครับ
น่าจะแม่น
เลขงามเบิดเลยดินี่
งามตัวบ่งามจังได
นี่ เนี่ยเลขนี่785นี่ก็งาม
ครับ
598นี่ก็งาม
ครับ
เลขนะเลขงามเบิด
แมน
0402
นะแต่ว่าจักสิเป็นตัวใดหรือที่ออกอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างก็บ่จัก
เอาก็เป็นไปได้เด้
เปลี่ยนไปได้เป็นไปได้เลขงามนะอันนี้ส่วนโตเด้ออันนี้ส่วนโตบ่ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ นะครับ ครับ
ชักชวนเด้ออันนี้ก็ได้
ครับ มานี่ฮะ
เอา เพิ่นวางไหนอีกลองเว้า
เพิ่นว่าเป็นยังไงเบิ่งแล้วว่าซั่น ผมเบิ่งปุ๊บโอ้อาจารย์เป๊ะ เป๊ะเลยว่าซั่น
เปลี่ยนเลย
แม่นแล้ว ผู้เพิ่นมาย้ำคักๆเพราะว่าเฮาเคลียร์กันเรื่อง203 032 302กันอยู่ตอนนั้น เพราะฉะนั้น2ตัวหลังมันน่าจะเป็น02ถูกป่ะ ครับถ้าว่าเพิ่นมาย้ำ
ก็302เอาจังซี่ ที่ มั่นใจไปหลายกว่านั้นก็คือเพิ่นบ่เคยให้เลขหลายตัวบ่เคยให้แว่ไปทั่วทีปทั่วแดน
แมนครับ
เพิ่นให้จังไดจังซั่นแต่ว่าเลขเพิ่นยังคงที่เพิ่นอยากมาย้ำความมั่นใจให้เฮาว่า เป็นหยังคือพากันปึกแต่เลขมันจังไดเนี่ยเห็นบ่นั่นเห็นบ่02นั่นก็อยู่ในชุด302
คือบึกแต่ดิ
แม่นบ่ ขณะเอาง่ายๆ
เถียงกันเน้นยังบ่
เพิ่นอยากมาย้ำว่านี่เด้มันก็อยู่ใน สมุดบัญชีนี่ที่ว่าหั่นตัว
นี่แหละที่เพิ่นบอกว่ามันเอาไปแล้ว อยู่กับมัน มันลืมมันไม่ได้เปิดเผย
ภูมิว่า
ครับพูดว่า
อืม
เนาะ เพิ่นตีซี่เพิ่นตื่นขึ้นมา
อืม
เพิ่นก็มา ส่งปัญหานี้มาเลยเพิ่นใดมาเพิ่นก็ส่งมาทันทีเลย
อืม
นี่คือปัญหาไม่ได้นอน
อืมปัญหาบ่ให้แน่นอน
โอ้ ปัญหานี่
อ่ะก็สรุปชัดเจนเนาะ
ล่าสุด
ครับ
อืมนะ
ชัดเจนเพราะฉะนั้นตัวเลข เนาะ
อืม
59ยังคงเดิม
อืม
และ3ตัว ที่ให้มาตอนแรก302 203หรือว่า032เนี่ยก็คือย้ำอยู่ที่02 ครับเพราะฉะนั้น59กับ02
02 02
77
59เลย
59
โอเคชัดเจน
เอาละ
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สรุปให้แล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อคลิปนี้คือสิได้ความชัดเจน
ครับ
มากของมากเลยล่ะ เนาะ
แมนชัดอีหลีครับผม
แต่มื้ออื่นคันมีความเคลื่อนไหวอีหยังเฮาก็สิมาเว้าต่อคือเก่าแต่ว่าเลขบ่เปลี่ยนดอกคิดว่า
มีสุดท้ายคำเบา
อีหยังอีก
ถ้าตีปัญหาแตกเมื่อกี้ผมลืมบอกวันที่28บ่ต้องเข้ามาก็ได้
ถ้าตีปัญหาแตก28จะไม่ออก
บ่แม่น
บ่
ก่อนที่เพิ่นจะไปบิณฑบาตเพิ่นบอกว่าถ้าตีปัญหานี่แตกวันที่28บ่ต้องมานอนวัดก็ได้
บ่ต้องนอนวัดก็ได้โอ
โอ้โอ้ข้อยก็เห็นเป็นปัญหาไปเบิดเนาะข้อยก็ได้ข้อยก็เว้าไปตัว
้
โอเคครับผม
โอเคเนาะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับขอบคุณคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ